อันนี้ก็เป็นนะครับ Honda Steed สี่ร้อย นะครับ ทะเบียนแท้ ปี เก้าสอง นะครับผม อันนี้ยังเป็นถังเล็กอยู่นะครับ สีสวยนะครับผม ไฟ หลังนะครับ ใหม่นะครับ สภาพยางก็ดอกลึกๆนะครับผม ส่วนของโครเมียมก็ยังสวยนะครับผม ก็ เนี่ยนะครับ เงาๆนะครับ ถังนะครับเป็นแอร์บัตนะครับ ลายสายฟ้านะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับ ลูกตาแต่ง แล้วก็ ตัวเรือนไม้ก็เป็นของแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับมีแก๊ปไฟหน้า แก๊ปไฟเลี้ยวนะครับ โช้คก็ปัดเงามาเรียบร้อยนะครับ ซี่ล้อก็รวมๆก็ยังสวยนะครับผม ส่วนของโครเมียมนะครับก็ยังดีอยู่นะ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้นะครับ ก็เป็นเบาะแต่งนะครับเบาะกว้าง เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูนะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ สตาร์ทให้ฟังอีกทีนะครับ